จ้า
เอาลูกมาด้วยตั้งแต่วัน
กินข้าว กินข้าวรอบ
ก่อนแล้วก็
รอบสามทุ่ม
พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่
สามทุ่ม
ขอนแก่นเราไปทำงานอัดเสียงเพลงใหม่นะครับผมเป็นเป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะฮะ
คอยกินข้าวสามทุ่ม มุเจ้าเสือบ่
แล้วก็พรุ่งนี้กลับบ้านไปยโสธรไปส่งลูกที่
คอยไปกินข้าวสองแรงแล้วแรงมื้อวานกับมื้อก่อน เพราะว่าหยัง
ชิมาน้อยค่ะ
เพราะว่า
ชิมาน้อยบอกอาจ๋า ชิมาน้อยจ๋า รู้ไหม รีบตามมารีบตามมา
สวัสดีจ้า
อะไรนะ
คอยกินข้าวรอบอันนี้ รอบ รอบค่ำอย่าว่าค่ำดึก เพราะว่าหยัง สามทุ่มกว่าแล้วอยู่ฟินแลนด์เด้อสามทุ่มกว่าข่อยว่าสิบ่กินแล้ว แต่ว่าข่อยก็ต้องกิน เพราะว่าหยัง
ไม่ได้กลับบ้าน
เพราะว่าข่อยเริ่มกินข้าวสองมื้อข่อยเว้าสองมื้อ
โอ้ยบาย
วันจันทร์กับวันอังคารยามมื้อแลงน่ะตอนบ่ายๆน่ะข่อยเว้าอยู่สองมื้อ ข่อยฮ้องก็คิดออกมื้อนี้ข่อยลืมกินข้าวสองมื้อว่าซั่นมื้อนี้เบิดมื้อข่อยก็ยังบ่ได้กิน เบิ่งดูข่อยเคิกทั้งหลาย เคิกเว้า
ค่าซีดเดินอย่างเดิม
เคิกเว้า ข่อยเบิ่งวิดีโอ หลานข่อย กับอุดรเอ้ยกับขอนแก่นว่าซั่นปฏิอีตูนซาดเนาะ แต่ก็ดีเด้ พ่อแม่ได้อยู่นำกัน อันเว้าเรื่องกินข้าว ข่อยลืมกินข้าวอีหลีเด้อสองมื้อ สองวัน สองวันคือวันจันทร์ยามมื้อแลงแต่ว่าข่อยกินแต่ของข่อยข่อยกินแบบว่ากิน
เป็นมือใช่ไหม
กินอีหยังนี่แหละเบิ่งผัก
ลูกมาเล่าสันจับพี่น้องเอ้ย
ผัก มื้อนี้นั่นบ่ ปลาทูน่าสดๆจากกระป๋องพอกินปลาทูน่าสดๆจากกระป๋อง คือที่ว่าเป็นปลาทูน่าที่ว่าอ่า ที่เป็นกระป๋องมาน่ะ คือปลากระป๋องเหรอแต่มันปลาทูน่า ข้อยก็เลยตำขัวพริกขัวอีหยังขัวกระเทียมขัวหอมหัวใหญ่ตำตำตำ ตำแล้วก็ ใส่พริกป่นเพราะว่าหยังพริกสดข้อยได้หมดที่พริกสดไว้ถ้าตำนั่นตำนี่มันเหลือแต่พริกพริกขี้หนูเอาไว้กินแก้ม เพราะว่าสิไปกินแล้วก็ลืมข้าวกินข้าวแม่ก็เลยต้องกินข่อยเอ้าข่อยว่าข่อยลืมอีหยังเคิกเด้
โลกมันกบพี่น้อง
ตามข่อย ดีแล้วหลับไปใช้มาแสก็พอกันมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็สร้างกันเด้อ อืม อันเอาแรงกับเบิ้งให้เจ้าทายทอดสดอยู่ ทำมาแล้วดอก เขาไม่ได้หิวนะเขาลืมข้าวกินข้าวสองมื้อ นี่ ปลาทูน่า
คุณน่ะ
กระเทียม
คือกันก็นางเอกค่ะ
กระเทียมน้ำปลาร้าข่อยขัวพริกขัว ขัวพริกสักหน่อยนึง ข้าวพริกก่อนหมด กระเทียมหอมหัวใหญ่ ก็ตำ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 ก็ใส่ไอ้ปลาทูน่าแบบกระป๋องอ่ะนะ บ่เป็นปลาทูน่าสดเด้อ ปลาทูน่ากระป๋อง ซอยหอมใส่ กินง่ายๆ อันนี้สองอันสองกระป๋องปลากระป๋องหนึ่ง กระป๋องละยูโร อืม
คุณน่ะโอ้ยลูก
อันนี้พริก พริกสดจากช่องฟิต
ให้สิกินหอดไผเนาะนากับหลานเนาะ
พริกกั้วกับพริกสด นั่นน่ะฟังเสียงหลังหัว อืม ฟังเสียงหลังหัว น่ะ กำลังกำลังไปตะสั่งอันซ่อน อันซ่อนสอน ย่ำน่ะย่ำย่ำใดสิได้ไปอุ้มเขาเนาะ <laughs> ต้องเสียงหัวหลังก่อน อัน <coughs> เป็นยาคนละเนาะ ก็อยากเห็นหลานเด้คำมากก็จมเจ้าก็เป็นหยัง ข่อยจมอยู่ก็จริงแต่ว่าข่อยลืมกินข้าวสองมื้อมันดีมากนะ ก็ตกใจเจ้าของมากินข้าวแลงเอ้าก็เป็นแปลกๆมากก็ได้กินข้าวบ่แต่กินอีหยังใส่ปากหังบ่ได้กินเป็นจิตจลักษณะ อืม อืม เอาสิปจ่อยเนี่ย บัง หลานค่อย ไปกรุงเทพ กับเกียนมาได้บุญนึง หัวตะสั่งได้มั้งเจ้าว่าบ่ นิดหน่อยอีหยัง สี่เดือนหนึ่งจึงใดคือปวดโพดอ่ะ ปลาทูน่า ค่อยตำแห้ง ตำแห้ง สิลืมกินอันนี้ มื้อนี้นะไปฮอดบ้านข้าวเหนียวไปไปฮอด มื้ออื่นน่ะ จะใส่หน้ากากเอาเจล เช็ดมือไปตัวไปนำ สิไปหาซื้อข้าวเหนียว ซื้อของที่มันจำเป็นแหละบ่ได้ซื้อซุ่มซี่ซุ่มหาดอกสิไปซื้อเป็นเส้นบุตร อืม แต่แบบก็ไปติ๊กเมื่อก่อนเพิ่นก็ใหายอยู่ ไปซื้อเมื่อคืนเพิ่นมันก็ใหายอยู่ บ่แม่นหยังเด้ขอข้านขับรถ ว่าไปในเมือง
ลูก ที่แม่ขั้นเขียวแล้วลูก
เบื้องหลังอืม อารมณ์ดีมาก ให้เดี๋ยวออกนอกบ้านแล้วมันเนี่ยให้ช่วงหลับ มันใจกับเพลงงานมันสุขกับไปหาลูก สุขนี่เป็นรับลูก เสาร์อาทิตย์ดูแลลูกแต่วันอาทิตย์ก็ส่งลูกกลับหาพ่อเขา มันกลับไปงาน
เหนื่อยไหมคะน้าเอ๊ หน้าหยอกจนหน้าแดง
ดีใจแล้วแต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะทุกๆคน ไม่ใช่วันนี้เราผ่านอันต่อไปเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเชื้อโรคพวกนี้ เสียงหัว ผมมันหยกเงา
พูดนะนะเอ๊ะหยอก
หยกเงาดำผมหลานคอย หยกกระโปรงมันไหนเป็นสึมหลัก ตัวนี้เอากินไม่เหมือนกับใส่ตะลับใบใส่ตู้เย็น มื้อนึงกินต่อ อืม พรุ่งนี้ก็กินต่อเหลือนะคะ ก็จะกินบ้าง
เอ้ยเอามีคนหยอกแล้วนะเอสิโรงพยาบาลแล้วลูก
อืมเสียวหัว
โอ้ คนน่ะ ไม่ไม่หยอกวันนี้
ทำมาก แต่ว่าเล่นยังเสือ แต่วันจันทร์อ่ะอาทิตย์หน้า ทำงานปกติวันนี้มีเวลามากจมสิหรอก
เอ
มันเวลาจมแล้วค่อย
อน้าเอจะกลับแล้วลูก อาเอจุ๊บก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายน้าเอนะลูก แล้วเมษาน้าเอก็ไปอยู่กับเราแล้วลูก น้าเอก็กลับ ไปอยู่กันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันจ้า โอ้ยน่าสงสารนะมองน้าเอใหญ่เลยลูก บ๊ายบาย
โอ้มาได้กี่ตีมาได้กี่ตี
ค่ะเจอกันบ๊ายบาย น้าเอกลับแล้วลูก อุ้ย ไม่พอ มึงลูกมาแน่มาวันนี้นะ ลูก โอมาลึกกึกกีใครมาลึกกึกกี
เอ
โอมาลึกกึกกี
เอต้องส่งรถเรือเบิ้งมาเอง
เยี่ยมนะ เออมาลึกกึกกีลึกกึกกีลึกกึกกี เออมาลึกกึกกีมาลึก
มุเจ้าว่า
น่าสงสารจังอ่ะ
ปีนี้เขาเป็นตะได้กลับไทยบ่มุเจ้าว่า
มาลึกกึกกี
บางคนอ่านไปจังซี่
กีลึกกึกกีลึกกึกกี มือมันไม่ใหญ่เหมือนน้าเอเลยลูก
คนละคนละหน้าบาดปานนี้มุเจ้าว่า
นะ
คนไทยอยู่นี่สิได้เมื่อบ้านเถื่อบ่
กีลึกกึกกี อะไร ไม่ขำเหมือนน้าเอหยอกเลยอะลูก หนู
เลือกกินต่อมื้ออื่น
แนมหาน้าเอละ
เอาใส่ตู้เย็นไว้จะตลับใส่ตู้เย็น
แนมหาน้าเอละ ฮะลูก มองหาน้าเอเหรอลูก ทำไมเนี่ยมึงเห็นหน้านี่ล่ะ หงอยเลย
อืม
ลูก
นี่หน่อย นายเอเรื่องจากเลย
ทำหน้าหงอยแล้วนี่ทำหน้าหงอยแล้วเนี่ย
ให้ตีตุนนะหูเรื่องอ่ะ เฮ็ดนางหูเรื่องมึงดู มีใครบางคนที่เคยอุ้มฉันหลายวันแล้ว
น้าเอกลับแล้วลูก โอ้มาเลยกึกกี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 ยังก็มาเลยกึกกีมาเลยกึกกีกึกกียังเอามาเลยกึกกีมาเลยกึกกีมาเลยกึกกียัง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 
ลงจากรถไฟสิว่าต้นนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยน้าเอกลับแล้วหงอยเลยเฮ้ย บ๊ายบายค่ะลูกจุ๊บก่อน จุ๊บ อุ้ยเหงาเลย แนมหาไม่คุยหยอกอืมบ๊ายบาย
ชอบ นี่นี่เจ้าของลืมกินข้าวสองมื้อ
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง Ffinland หรือช่องเอบีฟินแลนด์ Channel
ข้าวแลงไหม คือผิดปกติอยู่ข้าวแลงสองมื้อบ่กิน
นะครับ วันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมก็ กำลังจะกลับอีสาน มาแวะทานข้าว ไปทานข้าวลูกก็นั่งเฝ้าพ่ออยู่ ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชิบะชิ ชิบะกันเด้ ชินากันนะอาจิกะเจ ทุจ้าแล้ว ทุจ้าแล้ว ทุจ้าเป็นขาแล้วลูก ทุจ้า สวัสดีค่ะในเร็ว สวัสดีค่ะในเร็ว
มื้อเจ้าว่าข่อยสิได้เมื่อบานง่ายบ่
คุณแม่
บ่คือหรอก อยู่จั่งซี้ล่ะ
ก็อย่าง
ทำไมเอาลูกมาหล่อๆอย่างนี้ลูกแม่
ลูกแม่แถวก็ต้องเข้มแข็ง
พอดีมาทำงานที่กรุงเทพก็เลย ก็เลยเอาลูกมาด้วย แต่ว่าลูกก็นั่งเฝ้าคุณพ่อคุณแม่ทานอาหารอยู่นะฮะ อะไรแม่ทำอะไรอ่ะ
ส่งให้ก็แตกอยู่
ก็มันขาดนะแม่
โอ้ยได้กี่เดียนให้แตกสองสั่นความนี้
แตกสองชั้นที่แตกสองในเหลืองนี่ แตกสองชั้น
สองสั่น
หนูรอคุณพ่อคุณแม่กินข้าวค่ะใช่ไหมคะ หนูรอคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวค่ะ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ
แล้ว
ใช่ไหมจ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่ ในขณะที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ทานอาหารอยู่ ในตักในตักก็มานั่งรอ
อิ่มแล้ว กินโพดกินโพ
แต่บอกคุณแม่ ไปนั่งร่วมหมดเลย นายตะนั่งรอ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  นายตะนั่งรอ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  นายตะนั่งรอนายตะนั่งรอนายตะนั่งรอ นายตะนั่งรอ พอดีมาถ่ายรายการคุณแม่มาถ่ายรายการที่ Workpoint นี่ครับผมก็เลย เอาลูกมาด้วยตั้งแต่วันสองสามวันก่อน แล้วก็ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่ ขอนแก่นเราไปจะไปทำงานอัดเสียงเพลงใหม่นะครับ
ข่อยอั่น
เป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้กลับบ้านที่ยโสธรไปส่งลูกให้คุณยายทวด
จะบอกเด้อ อิ่มแล้วจะเข้านอนแล้วกินข้าวแล้วไปนอนไปตะจรนะ ถอนถาหน้าตากาแฟ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชิบะน้อย